I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
พูดความรู้สึกหน่อยค่ะคว้ามงสำเร็จแล้ว
เอาจริง ๆก็ มาไกลมาก เพราะว่าเมื่อวานยังบอกแม่ๆทุกคนอยู่เลยว่า จะไม่เสียใจเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้จับ มือหรือว่าไม่มงอะไรเงี้ยถ้าเข้าห้าก็ถือว่าเราทำดีแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็ วันนี้เสียใจอยู่อย่างเดียวค่ะ ที่ไม่ได้ลงไปนอนกลิ้ง แล้วก็ดิ้นแล้วก็กรี๊ดกับพื้นเพราะว่าเราดันมงใหญ่
เออจริงๆใจเรามาตอนไหนคะว่ามงแน่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มาเลยค่ะ ขนาดตอนจับมือกับเฟิร์นก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน แต่ว่า ก็นั่นแหละก็เพิ่งมารู้พร้อมทุกคนนี่แหละค่ะ ว่ามงยังงงๆอยู่เลยว่าต้องยังไงก็ต่อค่ะ ตอนนี้
วินาทีเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงบ้าง จับมือกันสองคน คิดอะไรอยู่พูดอะไรกันอยู่
เห็นวีนกันสองคนข้างหลังตอนเดินออกมา
อ๋อ ตอนนั้นใช่ไหมบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าอะไรวะ
บอกว่า บอกว่า อะไรอ่ะ
ไม่เชิงว่าพูดเป็นประโยคหรือแบบว่าพูด
ไม่ใช่ภาษามนุษย์อะค่ะ
คือ feel แบบว่าจับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจับบอกให้จับอะไรอย่างเงี้ย
โห ฮะ ไม่จับแต่คือหมายถึงว่า
ยังไม่ได้มีคิวยังไม่ได้เห็นว่ามีคนให้คิวว่าต้องจับแต่ว่าหนูเห็นแล้วหนูก็เลยบอกว่ามีแล้วค่ะจับเถอะ
แล้วหลินคิดว่าอะไรที่ทำให้เราสามารถแบบคว้ามงนี้มาเป็นของตัวเองได้อะ
ตอนนี้ก็ยังตั้งคำถามอยู่กับตัวเอง <laughs> ก็ น่าจะเป็นเรื่องพัฒนาการที่ผู้ใหญ่เห็นมากกว่าค่ะ แล้วก็เขาน่าจะเห็นว่าหลินเป็นคนที่ อดทนแล้วก็มีความพยายามที่หมายถึงว่า คงที่ ต่อให้ตอนนี้หลินได้มงกุฎใหญ่แล้ว แต่ว่าในหัวตอนนี้หลินคิดถึงเรื่องไปพม่าแล้วว่าจะต้องยังไงต่อดีให้ไม่อายละติน
เออแสดงว่าเราก็
มีความ
คิดถึงเรื่องว่าเราจะอยู่ยังไงจะจมไม่จมจะแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้คิดถึงเรื่องแล้วว่าสงสัยต้องลงเรียนเดินเพิ่มแล้วล่ะ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยละกันไม่ต้องพักสักวัน
เออ เออ
เราคิดว่าอะไรที่ต้องรีบแบบเติมเต็มให้ตัวเองอะคะ
เรื่องเดินเหมือนเดิมเลยค่ะปัญหา เดิมๆก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อย่างสิ่งหนึ่งที่หลินถูกพูดถึงมาโดยตลอดก็คือรูปร่างน้องน้องจริงๆว่าน้องมีความคิดเห็นยังไงกับตรงนี้คะ
จริงๆเรื่องรูปร่างเนี่ยหลินก็ตอบค่อนข้างบ่อยเนาะว่าขาเรามันต่อไม่ได้จริงๆนอกจากบอสจะส่งหลินไปต่อขาก่อนซึ่งเวอินเตอร์ต้องรอ2
อืม จ้ะ
ปี ซึ่งรอไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครรอหนูนะคะ
อืม
ก็มันแก้ไม่ได้ค่ะ แล้วก็เราจะพยายามทำอย่างอื่นให้มันมากลบจุดด้อยในจุดนี้ค่ะ
อืม แต่สิ่งนี้มันทำให้น้องจริงๆน้องหลินก็แบบว่ามงได้ด้วยการที่ไม่จำเป็นต้องสูงเลยอะไรอย่างเงี้ยจะส่งแรงบันดาลใจนี้ยังไงบ้างคะ
ถูกต้อง เอาจริงๆตั้งแต่ก่อนมงหลินพูดเลยว่าถ้าหลินมงปีนี้จะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนางงามไทยไปมากๆ
จ้ะ
เพราะว่าผู้หญิงทุกๆคนไม่ว่าจะเตี้ยหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่มีความเป็นนางงามเลย หรือว่าแม้แต่กระทั่งการจะทำอาชีพอื่นๆที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติไม่มากพอหลินเชื่อว่าตอนนี้หลินทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าความพยายามไม่ได้ทรยศหลินแล้วนอกเหนือจากความพยายามก็คือความสม่ำเสมอความมีวินัยค่ะคือถ้าพยายามอย่างสมมติออกกำลังกาย3 วันไม่ผอมนะคะ ก็ฝากถึงทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าจะอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก้าวออกมาแล้วลองทำก่อน อันนี้ก็นอกเหนือจากสิ่งที่หลินมองตัวเองและเห็นตัวเองในวันนี้มากๆค่ะ แต่ว่ามันก็มาถึงจุดนี้ได้
จริงมีน้ำ
จุดนี้ จุดนี้เคยสร้างความไม่มั่นใจให้เราบ้างไหมคะ
เรื่องไหนคะ
เรื่องรูปร่างหรือเรื่องเสียงวิจารณ์ของคนที่แบบเข้ามาบั่นทอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่หลินบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้แล้วจริงๆ ถ้าหลินมัวแต่คิดว่าเฮ้ยขาฉันสั้นวันนี้หลินคงไม่ได้เดินเพื่อมาเป็น Miss Grand Thailand ปี 2024
จริงๆมี moment หลังจากสวมมงมี moment น้ำตาคลอน้ำตาไหลบ้างไหมลูก
ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้น้ำตาไหลเลยค่ะ
<laughs> เออ
ถ้าน้ำตาไหลก็จะเป็นเรื่องตอนนี้รองเท้ากัดกันไป
<laughs> เออแต่ว่าจริงๆเรารู้สึกภูมิใจอยู่ในข้างในตัวเองลึกๆใช่ไหม
ภูมิใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือได้ทำงานกับเพื่อนๆทุกๆตำแหน่งที่วันนี้ได้รับนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกตำแหน่งวันนี้ก็คือสนิทกันแทบจะทุกคนเลยดีใจมากๆที่ได้ทำงานกันเป็นทีมเดียวกัน
จ้ะ อ่ะน้องเฟิร์นคะ
ครับ
หนูอีกนิดเดียวจะถึงมงกุฎแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้คะ
จ้ะ จ้ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่เสียใจอะไรเลย ถ้าสังเกตก็คือไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเสียใจที่ไม่มงนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าหนูเต็มที่มากๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ คือผลที่ได้มันก็โอเค เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจหรือคิดย้อนหลังว่าแบบเราน่าจะทำอย่างนี้เราน่าไม่มีค่ะ
อืม
อันนี้คือเฟิร์นปลดล็อกตัวเองทุกอย่างจริง ๆ แล้วก็ยินดีกับตำแหน่งของเฟิร์นที่ได้รับด้วยแล้วก็กับของเพื่อนๆทุกคนด้วย
เออการกลับมาอีกครั้งของเราถือว่าคุ้มค่าไหมคะ
มากๆค่ะ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับคนที่ประกวดมิสแกรนด์มาหลายปี แล้วก็อย่างปาด้าก็เหมือนกันนะคะ
อืม เออ
เนี่ยเราสองคนอาจเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ เพราะว่าคือถ้าเราสู้แล้วก็มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจอะยังไงอะเรากลับมาเราได้มงแน่นอนค่ะใช่
จ๋า
จริงๆแล้ว เราเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเรามงนะเชื่อไหมว่าอาถรรพ์มงขวัญจะทำให้
อ่า
อ๋อไม่เชื่อค่ะ ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าคือบริบทของเวทีมิสแกรนด์นะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คือต่อให้แบบว่าคนเชื่อกันมาว่าอาถรรพ์แบบมงขวัญใจแล้วจะไม่มงใหญ่ อย่าไปคิดอย่างนั้น ถ้าเราคิดอย่างนั้นน่ะ เราก็ดูเหมือนคนไม่พยายามที่จะมงขวัญใจเลยอะไรเงี้ย คือเฟิร์นบอกไปแล้วว่าขวัญใจอ่ะทุกคนตั้งใจหมดแหละค่ะ
เออ
รอบขวัญใจอ่ะไม่ว่าใคร แล้วเฟิร์นได้มันมาเฟิร์นก็ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะหยุดแค่มงขวัญใจก็ยังสู้ต่อมาจนถึงตำแหน่งนี้ค่ะ
จับมือถึงสองรอบ
ค่ะวันนี้
จับมือถึงสองครั้ง
อะไรนะคะ ใช
ความรู้สึกวันนั้นกับวันนี้ต่างกันยังไงบ้าง
่ ต่างกันมากค่ะ เพราะว่านี่ก็คือเป็นรอบตัดสินชะตาชีวิตอะเนาะ
ค่ะ
มันก็รอบสุดท้ายแล้วที่เราแบบว่าทำกันมาเป็นแบบเดือนกว่าอะไรเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกแบบวันนี้วันสุดท้ายแล้วเอาเหอะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราแล้ว
อืม
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจกับทุกตำแหน่งจริงๆ
มีมงรองหนึ่งแล้วหลังจากนี้จะวีนฉ่ำกว่าเดิมไหมคะ
ฉ่ำกว่าเดิมแน่นอน เพราะเราก็มีมงอะเนาะมีตั้ง 2มงอะเนาะ
อ่า เออ
ก็วีนได้
เนาะ
อะไรนะคะ
ฉายาใบวีนเนาะ
เออ
ใบวีนใบวีนแฮชแท็กใบวีนมิสแกรนด์ค่ะ
เออ เอ ออ่ะน้อง ชุพรบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างใบมิน
ค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอใจกับตำแหน่งที่ได้นะคะ ทีแรกก็คือไม่ได้รู้สึกว่าที่ร้องไห้ไม่ได้รู้สึกเสียใจนะที่หนูไม่ได้
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกยินดีกับพี่หลินมากๆ เพราะว่าคิดไว้แล้วว่าถ้าหนูไม่ได้อะไรเงี้ยหนูก็อยากแบบให้พี่หลินได้คุยกันไว้ก่อนอันนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้จับมือกันน่ะ พี่ได้หนูก็จะไม่เสียใจ หนูได้หนูก็จะดีใจพี่ก็จะดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกยอมรับกับทุกตำแหน่งที่ได้ในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดใน part ที่วันนี้เราจะทำได้ แล้วก็โอเคมากๆกับตำแหน่งที่ได้รับค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมคะอยู่ตรงนี้
ก็อยากจะบอกแฟนๆนางงามทุกคนนะคะ ว่าถึงหนูจะแบบงุ้งงิงกองแกงกองแกงอย่างนี้นะคะแต่หนูก็คว้ามงมาให้ได้นะคะ
อ่า
หลังจากนี้เพลงเราจะดังกว่าเดิมไหมลูก
ก็ดังกว่าเดิมก็จะเป็นจ๊าบ on tour ทั่วไทย
อ่า
เดี๋ยวมีเพลงใหม่
เอาสักท่อนสักท่อนสักท่อน
เดี๋ยวมีเพลงใหม่ออกมาเลย
สักท่อนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
จ๊าบของแท้เนี่ยจ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้เนี่ยจ๊าบของแท้หนูจ๊าบตัวจริงตัวมาจากท้องแม่
เออ อ่ามาที่ปราด้าบ้างค่ะเป็นควีนภาคเหนือ
ค่ะ
เอา
รู้สึก
ใช่
เป็น
ไงบ้าง
ค่ะ
คนเลย
เออกลับมาครั้งนี้แบบว่าสำเร็จสูงสุดเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่สมเขาเรียกว่าอะไร
สม
คุ้มค่าที่สุดนะคะเพราะว่ามันเป็นครั้งที่3ของหนูด้วยแล้วก็จริงๆมันก็มีความรุ่มๆดอนๆเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าช่วงแรกหนูอาจจะหายไปบ้างหรือว่าอะไรบ้างแต่จริงๆหนูไม่ได้หายไปไหนนะหนูร่วมกิจกรรมแล้วก็
อืม
ถ้าใครเห็นหนูจะติดทุกแคมเปญแต่ว่าแสงมันอาจจะยังไม่ถึงหนู
ค่ะ
เต็มที่นะคะแล้วพอมันได้เคลียร์เรื่องที่เราคาใจหรือเรื่องที่เราไม่สบายใจแล้วเราได้ปลดล็อกอะค่ะหลังจากห้องดำหนูก็บอกเลยว่าหนูก็ แบบว่าดับเครื่องชนเต็มที่นะคะเพราะว่าภาคเหนือก็ยังว่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือจริงๆทุกคนมีความสามารถหมดแต่คือสิ่งที่ด้า มั่นใจเลยว่าด้ามีแบบ มอบให้ทางองค์กรได้แน่นอนคือความ loyalty ค่ะแล้วก็ด้ามั่นใจว่าความสามารถที่ด้ามีอะ
อืม
จะเป็น B ที่ 4 ให้ด้าได้
อืม
ใช่ด้าอาจจะขายไม่เก่งเท่าคนอื่นตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่ด้ามีด้ามั่นใจว่าด้าทำเงินให้องค์กรได้แน่นอนซึ่งด้าก็ต้องขอบคุณพี่วัดจริง
อันนี้เพราะ
ๆ ที่เห็นสิ่งนั้นในตัวหนูเราเลือกให้หนูเป็นปินห้า
ลุคนี้มีส่วนที่ทำให้เรามาไกลขนาดนี้ไหมคะลูก
เหตุเกิดจากเมื่อวานค่ะคือเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะหนูก็แบบมาซ้อมวันสุดท้ายหนูก็กะว่า
ค่ะ อืม
เออ อะไรจะเกิดก็เกิด อยากทำอะไรก็ทำแล้วนาทีนั้นแบบมาซ้อมวันสุดท้ายขอแบบ
อืม ค่ะ อืม
อยากทำในสิ่งที่เราเคยคิดไว้ว่าเฮ้ยถ้าเรามาแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะ
อืม
ดัน ดีเฉยกลายเป็นกระแสที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซ้อมรอบลองไฟก็มงลงแล้วก็แบบว่า เออ มันสร้างความมั่นใจให้ตัวเรามากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่า ตัดเลยแล้วกันค่ะแล้วก็ตัดจริงๆนะคะอันนี้ไม่ได้ใส่วิกนะคะพี่ๆใช่ค่ะต
ค่ะ อ๋ออันนี้ของจริง อ๋อของจริงอ๋อั
ดก่อนขึ้นเวทีข้างหลังเลยค่ะ
ค่ะอ่ะ
จริงๆภาคเหนือมันเหมือนจะเลือกยากจริงๆเรามอง่ว่าตัวเรามีอะไรที่แบบทำให้บอสแบบ
ใช
ซื้อเรา
คือหนูว่าบอสเขาแค่อาจจะแบบขู่ๆไว้เฉยๆอะค่ะ <laughs> แต่หมายเหมือนอยากให้หนูแบบฟิตฟิตมากขึ้นแบบว่าเร่งเครื่องหน่อยว่าเฮ้ยมันไม่มีใครนะ you แบบ you ทำได้ you ต้องแบบพยายามมากกว่านี้ หนูก็เลยแบบรีบโชว์ให้เห็นเลยว่าหนูทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็น่าจะเป็นวันคอนเสิร์ตนะคะ ที่พี่วัดได้เห็นความสามารถของหนูแบบเต็มๆนะคะ เห็นความเป็นตัวเองความ natural จากหนู แล้วก็ความสามารถที่หนูจะสามารถตอบแทนองค์กรได้ด้วย
อันนี้ที่สุดของพาด้ายังหลุดมา3 ครั้งแล้วได้ตำแหน่งนี้จะอยากจะไปต่ออีกไหมหรือว่ายังไง
คือ จริงๆหนูว่ามันมาเกินที่หนูคิดด้วยซ้ำหนูว่าแค่หนูติดทีมอะก็มันก็เกินฝันแล้วอะค่ะเพราะว่า ก่อนหน้านี้หนูติด top 20 ตลอดใช่ไหมคะปีนี้มัน กะว่าแค่ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งมันก็ดีแล้วนะคะสำหรับผลงานเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ไฟแรงแล้วก็ผลงานดีแทบทุกคนนะคะ ซึ่งหนูเป็นคนหน้าเก่ามันก็ต้องทำงานหนักขึ้น
จริงๆก็กดดัน
มากขึ้นใช่ค่ะกดดันช่วงแรกยอมรับเลยค่ะ แต่ว่าพอเราปลดปล่อยแล้วเป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเป็นตัวเองที่สุดนี่แหละค่ะ มันทำให้เราโดดเด่นออกมา
อ่าพี่เหมยบ้างลูกเป็น
เหมย
น้องเหมย
ยังไงบ้าง
มาไกล
ลูก
ความรู้สึกพูดก่อนเลย
ขนาดเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ดีใจมากๆค่ะเหมือนตัวเองกำลังฝันอยู่เลยตอนนี้ <laughs> เมื่อวานยังเป็นเหมยที่คนดู
พูดดัง ค่ะ
40 50 60 อยู่เลย แต่ว่าวันนี้เราได้เข้าองค์กรแล้วสมอย่างปรารถนาแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณป๊าป๊าขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณพี่ๆขอบคุณทีมงาน มหาสารคามทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจที่ช่วยผลักดันหนูนะคะหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
หนูจากนี้หนูจะไปทัวร์เกาหลีให้ฉ่ำเลยค่ะ
<laughs> เป็น T-Pop ด้วยเนาะ
นอกจากจะได้ตำแหน่งรองอันดับ
ห้าเอาสี่สี่
4 แล้ว เรายังได้ตำแหน่ง T-Pop ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ
<laughs>
รอติดตามผลงานได้เลยนะคะ
จริงๆเหมยอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบมองเราเป็นแรงบันดาลใจไหมเพราะว่าแบบหลายเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องอะไรหลายอย่างมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
คนที่ เรื่องบอดี้อะไรเอ
บูลลี่โดน
ถ้าพูดตามความจริงคือหนูเก็บเขามาเป็นแรงบันดาลใจด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนบอกหนูว่าเพิ่งดูครั้งแรก เพิ่งซื้อของครั้งแรกจากนางงามคนนี้ หรือว่า
อืม
ดูหนูเป็นไอดอลในเรื่องการลดน้ำหนัก หรือว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ ความน่ารักความน่าเอ็นดู คือหนูเก็บคำพูดของเขาอะค่ะ มาเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าถ้าสังเกตได้ว่าเรื่องดราม่าหนูก็ตีคู่กันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งมันต้อง balance ให้อยู่นะคะว่าเราจะเอาจิตใจเราไปทางไหนดี เราจะมุ่งมั่นไปทางไหนดี ฉะนั้นหนูจึงขอบคุณเขามากๆ ถ้าไม่มีพวกเขาในวันนั้นก็คงไม่มีจิตใจในการสู้ในวันนี้
เออ
เรื่อง toxic ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าทำให้เราได้รู้จุดด้อยของตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้น
อืม
ส่วนกำลังใจก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
ให้เราได้มองได้รักตัวเองมากขึ้น
อืม
ใช่
อะไรอะไรแสดงว่า2-3 วันที่ผ่านมาที่โดนถล่มเยอะๆไม่ได้มีผลกับการทำโชว์วันนี้เลยใช่ไหมลูก
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าด้อมของหนูทั้ง 4 ด้อมคือให้กำลังใจมากๆคือ
อืม
no สน no care โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
อืม
แล้วก็โฟกัสอนาคตเท่านั้น
อยากจะบอกอะไรคนทางบ้านไหมคะครอบครัวหรืออะไรเป็นพิเศษไหมลูก
จริงๆแล้ว
<sighs> หนูทำได้แล้วนะ <chuckles> พ่อจะได้กลับบ้านแล้ว <chuckles>
เออจ้าโอเคอ่ะพี่หลินลูกแบบหลังจากนี้ต้องทำอะไรอีกเยอะเออคิดอะไรไว้คิดไม่ทันหรอกแต่ว่าอยากจะแบบบอกอะไรแฟนๆนางงามไปบ้างไหมลูก
หลินคะ
ก็ ฝากติดตามกันเรื่อยๆค่ะ
อืม
อย่างที่หลินบอกว่าหลินเป็นคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ
จ้ะ
ก็ ถ้ามีผลงานเพิ่มเติมมาก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังต้องไปเวทีที่พม่ากันต่อนะคะ ก็อย่าเพิ่งเลิกเชียร์นางงามคนนี้นะคะ
ขอถามอีกเรื่องหนึ่งไหมครับลูกหญิง เห็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องคุณแม่
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างลูก
ก็คุณแม่ตลอดระยะเวลาที่มาประกวดนะคะ คุณแม่ก็โกหกว่าเป็นลำไส้อักเสบ แล้วก็ผ่าตัดเราก็งงอยู่ว่าเป็นแค่ลำไส้อักเสบผ่าตัดทำไม สรุปก็คือคุณแม่เป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ แต่ว่าจริงๆหลินเป็นคนที่แยกแยะได้มากๆ แต่ว่าหลินแค่ไม่ชอบที่เขาโกหกหลินเฉยๆ แต่ว่าก็เข้าใจแหละเพื่อความสบายใจ แต่ว่าสุดท้ายหลินก็รู้อยู่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ หลิน ถดถอยเรื่องกำลังใจค่ะ แต่แค่เป็นห่วงเขามากกว่า
จริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะ วัน final ไม่ประมาณ2 วัน
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราได้คุยกับคุณแม่เราได้
โทรคุยกันตลอดค่ะ แม่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแบบผ่าตัดเสร็จเขาเอาผลตรวจไปตรวจนะว่าไอ้มะเร็งก้อนเนี้ยออกไปจากร่างกายได้ 100% ไหม ซึ่งอันนี้ก็รอติดตามผลอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ คว้ามงจะได้เอาไปบอกแม่เผื่อแม่แบบดีใจหลุดออกจากลำไส้ไปเลย
อืม <chuckles>
โอเค
มีใครบนอะไรมาไหมลูก เออพี่หลินนะก่อนมีอะไรมาไหมลูก
ไม่มีเลยค่ะหลินเป็นคนไม่บนบาน
ไม่มีไม่มี อ่า
ใบเฟิร์นล่ะลูก
เหมือนกันค่ะ
เออปีนี้แปลกมาก
เออ
ใช
กลายเป็นมานั่งนึก
ปีนี้ไม่มีใคร
่
แล้วแบบเฮ้ยหนูไม่ได้บน
มูเลยใช่ไหม
หนู
อ๋อคุณเหมยมูอะไรไหมลูก
เลยนี่นา <chuckles>
โมอะไรบ้าง
หนูคือไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ
อ่า
แล้วก็ไหว้พระพิฆเนศด้วย
อ่า
แล้วก็มีสีผึ้งด้วยค่ะ คือ
อ่า
ถ้าเป็นเรื่องบนนี่ก็คือว่า จะรำถวายแล้วก็มี ไข่ค่ะ <laughs> คือไม่เคยบนไม่เคยที่ไหนเลยคือเอาทุกทางค่ะ <chuckles>
อ่า <laughs> อ่าอ่า อ่าอืม จ้ะจ้ะ อ่ะสุดท้ายแล้วเนาะพี่หลินอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมสุดท้ายแล้ว
ขอบคุณบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนทุกคนด้วย
อืม
เพราะว่าการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่บอสมอบให้เรา
จ้ะ
มากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆขอบคุณคนรอบข้างทุกคนที่ไม่ toxic ใส่เราก็พอค่ะ
อืม
เพราะว่า เป็นนางงามเนาะเจอแต่เรื่อง toxic toxic วันนี้ก็เชิญเลยค่ะ
อ่า
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็สนแต่คนที่เขารักแล้วก็
เออ
support เราอย่างเช่นแฟนๆทุกคนบางคนก็เนี่ยมานั่งรอพวกเราแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณองค์กรเป็นหลักก่อนที่มองเห็นประสิทธิภาพในตัวพวกเรา
มิสแกรนด์คนใหม่อาจจะถูกคาดหวังเรื่องกระดานหุ้นเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรอยากจะพูดอะไรตรงนี้ไหมลูก
คนต่อไปหมายถึงปีหน้าเหรอ
ของหนูนั่นแหละค่ะ
ไม่หนู
อ๋อไม่กดดันค่ะเราอยู่ใน
คนใหม่คนใหม่คนใหม่ เออ
เราชัดเจนมาแต่แรกเรื่อง business ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องกระดานหุ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องเจอนะคะ ก็ มีหน้าที่อย่างเดียวค่ะทำให้กระดานหุ้นขยับเป็นสีเขียวมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแนะนำตัวหน่อยลูกมิสแกรนด์ไทยมิสแกรนด์ไทยแลนด์
โอเค ว้าว
อุ้ย
หลินมา
เปลี่ยนใหม่แล้วนะไม่ใช่ภูเก็ตแล้วนะ
คิดไว้ยัง
สไลด์ทอทา
ไม่เอาสดเลยเพราะเราสด
ไม่ใช่ สไลด์ทอทานยอยักษ์
มาลินชรานันท์ Miss Grand Thailand
เก่งมาก เก่งมากขอบคุณค่ะ